สวัสดีท่านผู้ชมนะคะพาท่านผู้ชมนะคะมา ตามต่อนะคะ ตัวเลขของปู่คำแสนนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เมื่อกี้นะคะ ปู่ให้แปดสองหกนะคะ ก็เข้าเต็มๆแปดสองสองแปดนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ปู่บอกว่า ตัวเลขออกแล้วก็จะปล่อยให้เลยนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็มาตามปู่ได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
ครับช่วงนี้ก็ช่วงจะปีใหม่แล้วเนาะปู่เนาะธันวาคมเป็นเป็นเป็นเดือน
อืม
สุดท้ายของ
เดือนสุดท้ายของปีนี่ไงปู่ให้โบนัสแล้ว อืม โบนัส ปู่ให้ทุกคนในปีใหม่นี้ อืมในเดือนธันวานี้
ครับ
ให้โบนัสใหญ่ อืม ก็ได้มีเงินมีทองกลับบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน อืมไปทำงานต่างแดนก็คงจะได้พักผ่อนอืมทุกคนก็อยากมีโชคมีลาภเงินทองกลับบ้าน ก็เลยให้โบนัสไปนะ หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
อืม รับเอานะอย่าไม่รับนะต้องรับเอา
รับเอา ต้องรับเอานะครับหนึ่งล้านบาท
ครับหนึ่งล้านบาท
พี่ช่วยนี่ได้เต็มเต็มกระโดดโลดเต้น
ช่วยได้เต็มเต็ม
เอ้ยเนาะ วันนี้ก็ไม่พลาดเนาะกล้วยหอมด้วย
ครับงวดนี้ไม่พลาด
ครับอ่ะ ก็
กล้วยกล้วยกับกล้วยกล้วยอยู่แล้ว
อืม
ครับ
กล้วยกับกล้วยกล้วยหน่อย
ก็ส่งท้ายด้วย
อืม
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ครับต้องกล้วยกล้วย
อืม
ก็ปูในช่วงปีใหม่ปูก็ไม่ได้ไปไหนนะใครอยากมา ให้ปูทำพิธีให้ก็มาได้นะช่วงปีใหม่นะ
อืม
ครับ
ปูเนาะ
ช่วงปีใหม่กูไม่ได้ไปไหน
ได้
อืมปูจะอยู่ที่นี่
ต้องโทรมาก่อนนะครับเดี๋ยวจัด
จัดคิว
คิว
อืม
ครับเดี๋ยวมันเยอะไปมันก็เบียดเสียดกัน
ว่าเข้ามาเข้า ในเนี่ยทำพิธีได้แค่ครั้งละสี่คนห้าคนแค่นั้นเอง
นั่นแหละสี่คนครับ
ห้าคนหนึ่งปู
อืมห้าคน
อ๋อ
อืม ทำพิธีได้แค่นั้นเพราะว่าปู่ทำในวิหารอยู่กระท่อมมันลมแรง
จุดธูปเทียนไม่ได้อ๋อ
จุดเทียนไม่ได้ อืมดับ
ก็ เอฟ ซี ที่มาก็ก็จองมาก่อนจองคิวไว้ก่อน
ก็ดีใจสำหรับคนที่ถูก ที่ผ่านมาอืมแล้วคนที่ไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจ อืม มันยังออกให้เราซื้ออีกเยอะอืม อืม อืมมันไม่ได้หยุดออกแค่นี้มันยังออกอีกเยอะอืม
อย่างโอเยอะ
อืม
ครับอ่ะต้องขอบคุณปู่มากเด้อที่ให้ ข้อคิดหลายๆอย่างสำหรับ เอฟ ซี ที่ซื้อเลข ไม่ค่อยจะเป็นไม่ค่อยจะเป็นเหมือนทิศพันธ์เอา
อืม นั่นแหละก็เราก็ลดความมั่นใจออก
อืมอย่ามั่นใจหลายเนาะปู่
อืม อืม เหมือนที่ปู่ทำไมปู่ถึงไม่บอกว่าออกตัวนี้แหละออกตัวนี้แหละนั่นคือความมั่นใจแต่ว่าที่เราเขียนให้คือเราก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะออกไหมก็ จบท้ายตลอดได้ ให้กลับด้วยเล่นอ่าซื้อบนซื้อล่างซื้อ ตัดเล่นด้วยปู่จะบอกอยู่ตลอดอืม
ตอนนี้ก็มี ของปู่นี่ก็มีคน เอาก็ เอาคลิปปู่ไปเยอะนะครับก็ก็ต้องขอบคุณและอ่ะเอาไปก็ดีใจด้วยนะครับคุณผู้ชม
เออเอาไปก็ดีใจด้วย
ปู่จะได้ดัง
อืมเราไม่ต้องดังก็ไม่เอาดังไม่อยากดังนะ
ปู่ไม่อยากดังนะแต่ว่า
อืม
มันเป็นเผยแผ่บารมีของปู่เนาะเผยแม่ของ
เออก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดการค้าการขายทุกคนก็ลำบาก
เอฟซี
เราก็หวังพึ่ง ดวง พึ่งหวยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้น ปู่ถึงขอพร องค์ปู่เจ้ากาดำเนี่ยประทานพรประทานโชคประทานลาภให้ทุกคนอย่างน้อยถูกห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเขายังต่อชีวิตเข้าไปได้อีกถึงจะไม่ร่ำรวย ก็ไม่เป็นไรขอให้เขาได้มีกินมีใช้ในแต่ละวัน แค่นั้นเราก็ดีใจแล้วนี่คือการเผยแผ่บารมีสร้างบุญบารมี อืม
ครับสา
ไม่ได้สอนให้ทุกคน งมงายไม่ได้สอนให้ทุกคนว่าเอาดีทางนี้แต่ว่า ซื้อได้ เกากำลังที่ตัวเองซื้อได้ก็พอแค่นั้นแหละ
ครับ
อืม
อย่าไปเล่นเยอะเนาะปู่เนาะ
เราอย่าไปหวังเอา มากเกินไป หวังมากก็จะผิดหวังมากไม่หวังเลยมันก็จะ ไม่ผิดหวังอืม
บางคนเขาหวังรวยนะปู่
อืม
ก็มีน้อยก็เล่นน้อยนะก็เล่นพอ ประมาณเนาะ
อืมเรื่องพอประมาณ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะปู่ก็
อืม เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนว
อันนี้เป็นเรื่องความฝันจะไปเอาอะไรกับความฝันมากมายความฝันมันก็เป็นแค่ความฝันนั่นแหละอืม
ครับ
แต่มันก็อยู่ที่คนตีอืม
ก็ให้พร ก็ต้องขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปู่สาธุสาธุเด้อจ้ะ
ครับผม นะ ก็ขออวยพร ให้ทุกคนทุกท่านขอบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำ จงประทานเงินประทานทอง ประทานโชคประทานลาภประทานความสุข ใครที่เป็นหนี้อยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินส่วนใครที่เป็นหนี้เราอยู่ก็ขอให้เขาเอามาคืน ก็ขอให้มีโชคมีลาภ มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ชีวิต ให้มีแต่ความสุขความสุขความสุข สาธุสาธุสอกสอกสอกอืม
สาธุ
ขนาดนั้น
ครับเนาะ
อืมถ้ามองเห็นขนาดนั้น ก็คงจะบอกลูกศิษย์ลูกหาให้รวยกันหมดแล้วแหละเอออันนี้ก็เป็นความฝันที่ฝันแล้วก็มาบอกอืม ถ้า ถ้าเห็นทั้งหมดขนาดนั้นปู่บังคับให้ ตาบุญช่วยไปซื้อกว้านซื้อทั้งหมดแล้วแหละเออ
<laughs> ที่ไหนมีก็เมารถไปซื้อหมดเลยนะปู่เนาะ
ใช่ นั่นแหละ แต่คนที่ ไอ้ที่ปู่ให้ไปปู่ยังไม่ได้มั่นใจเลยนะว่ามันจะมาตัวไหนตรงๆเนี้ยคือปู่จะย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าให้กลับด้วยให้ ให้สลับเล่นด้วยแค่นั้นเองให้สลับซื้อด้วยเพราะว่าตัวเลขมันไม่ได้เยอะอืม ก็ถือถูกว่าก็เป็นการฟลุกไม่ใช่แม่นหรอกเป็นเรื่องบังเอิญ
อืม
เออ ไม่ใช่แม่นเป็นเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องของ อ่าดวงโชคลาภแบบฟลุกฟลุก
ครับ
อืม
แล้วใครที่จะมี
เงินเทวดา
เงินเทวดานะปู่
อืม
อ๋อ
เงินเทวดา
ครับนะคุณผู้ชมก็ได้สนทนากับปู่ด้วยแล้วก็ปู่ก็เล่าให้ฟัง
เชื่อไหมคนคนมีดวงเนี่ยนะคือคนที่ไม่มั่นใจ
อ๋อ
คนที่ไม่มั่นใจนะคือคนมีดวงส่วนคนไม่มีดวงคือคนที่มั่นใจ เข้าใจไหม
เข้าใจปู่เพราะผมมั่นใจมากเหมือนกันนะ
เออ ฮะ
<laughs> แต่ไม่มีดวง
นั่นแหละ
มั่นใจเกิน
มั่นใจเกินนะปู่
มั่นใจไงนี่เขาเลยเขาเลยว่าดวงไม่ดีอ่าคนดวงดีคือคนที่ไม่มั่นใจ
อืม
เข้าใจไหมไม่มั่นใจไม่มั่นใจยังไงโอ้ปู่ให้มาตัวนี้ต้องกลับด้วยอ่ะต้องตัดเล่นด้วยนี่คือความไม่มั่นใจมันจะเกิดดวงขึ้นแต่ไอตัวมั่นใจนี่เก้าหกปู่จะให้เขียนมาแค่นี้ก็จะซื้อล่างไอ้นี่ก็จะซื้อบนอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่ปู่ฟันนะเขาฟันตัวเขาเอง
อ๋อ
อืมเพราะว่าเขามั่นใจไงไม่ใช่ปู่มั่นใจที่ไหน
มั่นใจ
ถูกไหม
ครับ
เออมั่นใจว่ามันต้องมาตัวนี้แต่ถ้าเราถ้าเราถ้าไม่มั่นใจเราก็แค่ เปลี่ยนสลับ
สลับ
เปลี่ยนสลับ
เออดวงเราก็มีแล้วนั่น
ครับ
อืมดวงมันเกิดขึ้น เราต้องไม่มั่นไม่มั่นใจก่อนเออ
ครับอ่า
ครับเนาะโอ้โหปู่พูดชัดเจนเลยนะเนี่ย
อืม
มั่นใจในตัวเองสูง
ครับ
เอาแค่หางท้ายนี่แหละ
ครับ
จัดเต็มเต็มเลย
เออนั่นแหละความมั่นใจ
ความมั่นใจ
เออถ้าเราไม่มั่นใจเราก็แค่เปลี่ยนโอ้ ปู่ให้แปดสองหกนะซื้อแปดสองกับสองหกกับเก้าหกแค่นั้นเอง
ครับ
อืม
เออ เพื่อมันมากลับอย่างนี้
อืม
อืม
เลขปู่ก็
ถ้ามั่นใจแล้วก็ซื้อตรง
ตรงๆเลย
อืม
ๆเหมือนทิศพันธ์ตรงๆเลยไม่
นี่ ตรงๆเลยนะเนี่ย
ไม่ใส่น้ำปลาเลย
แต่ยังไม่ตรวจนะปู่ลอตเตอรี่นะยังยังไม่ตรวจเลยเก้าหกเก้าหกหกเก้าแล้วก็
นี่ถ้าคนซื้อลอตเตอรี่เป็นก็แค่สามหาง
สองหกหกสอง ครับ
สามหางคืออะไรแปดสองสองหกกับอะไรอ่ะ กับเก้าหกแค่นั้นเองสามหาง
เก้าหก
ครับ
เออไม่ต้องอะไรเลย
อ๋อ
ก็ถูกแล้วใช่ไหม
ครับถูกแล้วปู่ไม่
เออ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ที่ปู่เขียนให้นี่ อืม ก็ก็ซื้อสามหางเหมือนกัน อ่าเจ็ดเก้า
ครับ
สามห้า
ครับ
แล้วก็เจ็ดสามแค่นั้นเองมันเรียงมาแค่นี้ซื้อ
เจ็ดสาม
ครับ
แค่สามหาง
ครับ
อ่า เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันก็เรียงมาแล้วซื้อเจ็ดสามสามห้าเจ็ดเก้าแค่นั้นเอง
ครับ แค่นั้นเองนะปู่
อืม
นี่ไม่ต้องไปอะไรเยอะมากเลยนะเนี่ย
อืม
ก็คือว่า คนไม่มีดวงนะปู่
อืม
คนไม่มีดวงยังว่าแหละพอซื้อเลขนี้ปุ๊บบางทีถ้าไม่มีดวงจริงๆก็จะเคลื่อนอีกแหละ
อืม
ไม่เข้าอีกเอา
อืม
พอเราไม่ซื้อพอเราไม่ซื้อปุ๊บเข้าอีกเนี่ย
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นนะปู่บางทีนะคนเขาเรียกไม่มีดวง
ต้องมาเคาะหัว
ต้องมาเคาะหัวนะ
อืมต้องให้ปู่เคาะ
ต้องปู่เคาะดี
หัวไอ้ที่ไม่ดีออก สมองนะที่สมองไม่ดี <laughs> สมองขาดเคลื่อน
ผมว่าต้องหาเวลาสักวันในปู่เคาะให้แล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว
ครับ
รู้สึกว่า
ทิศทางนี้ต้องปู่เคาะกับโคน <laughs> ถึงจะออก
เอาคอร์สปอน
โคนบอล
ก็วันนั้นเห็นเคาะ <laughs> เจ็บตามข้อมือปู่เคาะอยู่เอาค้อนเคาะนะ ดีขึ้นเลย
อืม
อ๋อ
ลายน่าจะอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเสร็จแล้วก็ปูกระเบื้องสิบเปอร์เซ็นต์ ติดฝ้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะเรียบร้อยทุกอย่าง หลังปีใหม่น่าจะเตรียมงานฉลองวิหารขึ้นวิหารอัญเชิญปู่กาดำขึ้นวิหาร อย่างเป็นทางการ ตอนนี้คือให้ท่านมา อ่าอยู่ชั่วคราวก่อนว่าลูกศิษย์ลูกหามาจะได้ จะได้เห็นจะได้ไหว้ขอพรเพราะว่าปกติมาจะไม่เห็นใช่ไหมปู่จะเอาไว้ข้างบน
ครับ แต่หลังจากเอามาก็ถูกเลขตลอดนะน้องปู่ยังไม่เสร็จเนี่ย
อืม
ฝันก็แม่นด้วยปู่ อืม ทำไมปู่ฝันฝันเร็วมากนะงวด <laughs> ต่องวดทุกปีเลยเนาะตกทุกทุกงวด
ฮะ เอาปู่ก็เอาก็แต่สังเกตปู่จะเขียนได้วันที่สองปู่จะเขียนให้เลย
อ๋อ
เออ เพราะว่าจะได้จะได้ไม่ต้องรอคือเราอยากให้ลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยได้ถูกรางวัลใหญ่ๆอ่า คนใกล้ชิดได้รางวัลใหญ่ๆอย่างนี้ก็ต้องให้ก่อน ถ้าให้ทีหลังเดี๋ยวเขาบอกว่าเอาของเขามาออกมาหา
ครับ
มาปล่อยอย่างนี้ยากอีกเออ ดีไม่เขียนให้เอาไว้ออกปุ๊บเขียนเลยอย่างนี้วันที่หนึ่ง อืม
นะครับนี่ปู่นะครับเพราะ ติดพันรู้แล้วนะครับตรงนี้ก็รู้ว่าปู่เขียนไว้แล้วก็เลยมานะครับเพราะปู่งวดที่ผ่านมาก็เหมือนกันปู่จะเขียนไว้ก่อนแล้ว นะครับ